ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวบอยนะครับ ลงดึกมาแต่ว่าเราก็ไม่นอน เราหิวก๋วยเตี๋ยวมาก วันนี้เราสั่งเป็นเส้นวุ้น วุ้นเส้นแล้วก็เป็ดผสมกับไก่นะครับ เขามีก๋วยเตี๋ยวหมู ไก่ เป็ด ใช่ไหม แล้วก็ข้าวมันไก่ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ซูมเข้ามาเลยครับพี่ อร่อยมาก เดี๋ยวจะปรุงก่อนนะครับ เฮ้ย เราไม่มีช้อนเหรอ <laughs> Adapt adapt ส้ม
ใครมาเร่งรถตอนนี้
อันนึงนะครับ
ไม่เปรี้ยว
เดี๋ยวขอชิมก่อน โอเค เดี๋ยวไปกินก่อนนะครับ พอ
ไม่กล้า ไม่ค่อย อันนี้
คนแรกก็จะเดินทักมา ไม่เป็นไร
มันเป็นการไม่น่าที่จะเนี่ยครับพี่ไม่ค่อยมี พี่ไม่ถึงหน่วยเลย ถ้าพี่ยากผมก็ยาก นี่ เล็ก แป้ง